วันนี้เริ่มไปเด้อพี่น้องมื้อนี้แรม
เล่นโนโบต่างคนต่างคนต่างคนต่างกันต่างคนต่างพายออกมาพายออกมา
เริ่มแข่งเรือมือแรกพี่น้องเนี่ย
นี้ไป
เริ่มไปเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
นี้ได้บ่นี้
อ้าวมาแล้วพี่น้องนี่แม่น้องดาสู้ให้เบิ่งจ้า
สาวน้อยยศจันกับพรพระเทพพรพระเทพนำได้บ่นำได้บ่สาวน้อยยศจันตอนนี้จูจี้ซูซีกันมาจูจี้ซูซีกันมาพรทาวาได้ไหน
เอาไปมาตีระหว่างสองเหลี่ยมสองลำหัวสูสีกันอยู่สูสีกันอยู่หนีบอก
บ่ซูซีเด้อจ้า
สาวน้อยโดนกันตามมาติดสาวน้อยโดนกันตามมาแล้วตามมาแล้วหนีได้มา
เอาพี่น้องเอา
พระประเทศเก้าเก้าพระประเทศเก้าเก้าว่าจะไหนว่าจะไหนว่าจะไหนการว่าจะไหน
พอประเทศนั้นได้พอประเทศระวังหาสิบเมตรสุดท้ายจูจี้ซูซีกันมา เส้นชัย
จากบ้านได้บุ
ไป
<laughs> เด้อพี่น้องบรรยากาศ
เมื่อยขอเศร้าเมื่อยว่ะ เจ้า บ่แม่นเมื่อยแต่ผู้พายเด้อผู้พากก็เมื่อย
อันนี้คือในเรื่องพี่น้องบรรยากาศจะเป็นประมาณ
เจ้า
เอาที่ว่าพ่อให้ทางกรรมการทางเส้นชัยเนาะทางอนุกรรมการทางเส้นชัยเพิ่นเนาะ
นี้
ท่านผู้ชมกัน โอ้ตั้งแต่ถือว่าน้ำใสใจเย็นพอนั้นได้เข้า
พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศ ของเรือ
เนาะอ่าก็ ยังลงลง เนาะถือว่า
ลมแห้งแห้งพี่น้องลมแบบ
อยู่ลงน้ำสีฟ้าเนาะสาวน้อยรถจักร
ยอดลมเลย จนได้พากันก่อเขาเจ้าจนได้ก่อไฟพี่น้อง
ลงน้ำสีแดง เนาะสาวน้อยรถจักรสอง
ก่อไฟอยู่
แต่ว่า
พากันลมแห้งไหมพี่น้อง
แค่สายตาทาง อ่ากรรมการทางกรรมการทางประชาสัมพันธ์
น่ะเบิ่งลมพี่น้องเอ้ย
ลงน้ำ
เบิ่งจากต้นไม้เลยพี่น้องลมแห้งบ่แห้งพุ่นนะ
ลงน้ำสีผ้าเนาะ อ่าถือว่าลงน้ำสีผ้านี่พรประเทศเก้าเก้าเก้า
ตอนนี้เริ่มพี่น้องเด้อเริ่ม
เนาะอ่าอันนี้ถือว่ารอท่ากรรมการทาง
เริ่มไปสองสามรอบเลยพี่น้อง
อ่าเส้นชัยเนาะ
อันนี้บ้านโนนจันทน์เนาะนี่ค่ะ
อาถือว่าเป็นรองน้ำที่สามเนาะตัวนี้ก็ได้เนาะ
โอ้บ้านโนนจันทน์แพ้เขาจะเนาะ
สำหรับรองน้ำที่สี่นี่เป็น อ่า ให้กาเกียบเลยเนาะ
เจ้าลองลาบที่สี่
อ๋อบ้านโนนจันทน์แต่
ซอยใช้ครับ
ใช้คำอยู่มุมแดง
อ่าซอยใช้ครับ
เจ้าพบกับมิตรภาพมาแรกอยู่มุมผ้า
เจ้า
อ้าวมาแล้วพี่น้องลองสองเล่มสองลำซอยใช้คำพบกับมิตรภาพถอยไปแรกอยู่มุมที่ห้าตอน
ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วนะ ไม่รอบที่ รอบที่สองพี่น้องนะ
ควัดควัดควัด
หาหาสีพายพี่น้องนะ
ไหน
สิบสองสีพายผ่านไปแล้วเหลือหาสีพาย
จากหนีได้บ่หนีได้บ่มิตรภาพถอยไปแรงมิตรภาพถอยไปแรงจี้ขึ้นมาแล้วจี้ขึ้นมาแล้วซอยสายคำซอยสายคำอยู่มุมแดงอาจารย์
มาแล้วพี่น้องมาแล้วระวังคือสองเหลี่ยมสองลำพอเท่าไม่เท่าพอปูไม่ยาป้าลุงป้าลุงเนาะลืมป้ากระตอกกระตากระบากสะก่อนจูงแขนลูกจูงแขนหลานออกมาเรือรอบนี้เป็นรองที่สี่ระวังหาสีไพ่ซอยสายคำพบกับมิตรภาพอ่าพายพะแลงสองเนาะตอนนี้กำลังจูจี้สูสีกันมาในหัวสังเคาะในหัวสังเคาะในไทยสังลุยพัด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 กันออกมาปูปลาระดับลีกไปสะก่อนในระวังสี่เหลี่ยมสี่อาสองเหลี่ยมสองลำรอบที่สี่ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้อง
เอาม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 าดูดีแล้วพี่น้องเอ้ยระหว่างซอยสายคำอยู่มุมแดงพบกับมิตรภาพพายพะแรงคนว่าจังไหนเนาะว่า จังไหนตอนนี้ยังสูสีกันอยู่สูสีกันอยู่บางบอกบอกไปจุดเสมอกันอยู่เสมอกันอยู่ไล่ท้ายพักพักพักนับแต่จ้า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 แล้ว
อ่าระวังห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายระวังเรือสองเลนสองลำตอนนี้จูจี้จะสูสีกันมากกอดคอกันมากกอดคอพระเสียวกอดคอกันมา
หาเชียร์พี่น้องกองเชียร์ในมวลที่สุดเลย
ระวัง
ไปไปไป
ไปสิไปไปไปสิอยู่ไปสิเขานอกไปสิเขาเส้นใจก่อนกัน
ฉลาดใจเลยนะเอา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 
เอาคนสอง
สีแดงๆกับบ้านใต้เด้อพี่น้องเด้อบ้านของแม่น้องอาดานะ
อ้าวเนาะสำหรับรองที่สี่เป็นซอยสายคำซอยสายคำผูกกับปิตภาพอ่า
สีแดงๆนะ
ภาพแรงเนาะ
ไปไปเล่นของเฮาได้ไหมเท่า
เรือน้อยเนาะน้อยสุดๆแม่นเรือหาสิพายเนาะอ่าถือว่าในสนามแข่ง
นะ
ระหว่างอ่าวันที่สิบสี่เนาะมื้อนี้เนาะอ่าสิบสี่เดือนสิบสองสองพันสิบสี่นี่ระหว่าง
เด้อพี่น้องบรรยากาศ ถ้ากันนั่งอยู่พี่น้องไม่ได้เด็กหน่อยเด็กหน่อยสิหลายเด้อพี่น้อง
อ่าเมื่อวันที่สิบสี่และวันที่สิบห้าไผสิได้เข้าห้อง
เต็มเลยพุ่นน่ะ
ไผสิได้เข้าห้องชิงห้องเป็นห้อง อ่าที่ว่า
ยาวบ่ฮอดพูดพี่น้อง
ที่สุดท้ายเนาะเบิ่งกันหน้าเพื่อเจ้า
แม่ของดาก็สิย่างบ่บ่ฮอดพุ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
กันไปเบิ่งกันไปตาเบิ่งกันเนาะ
เจ็บขาย่างบ่ค่อยอันนี้ปานใดพี่น้องโอ้
อ่าที่ว่าเมื่อตาเบิ่งนั้นจับ
คนหลายพี่น้องพุ่นข้างล่างอีก
เอาเชิญเราเด้อเชิญเราเด้อ เออ
บรรยากาศเด้อพี่น้อง
สำหรับลูกชายโทน อยู่เมืองแดงพบกับเทพทักษิณเส้นเก่าอยู่เมืองผ้า
อันนี้แม่นรุ่นไหนเนาะรุ่นสิบสองสิบสองสีพายสิบสองสีพายเจ้า
บรรยากาศ บรรยากาศนี่คือกองเชียร์เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ว่าการแข่งขันกีฬานี่ก็สลับซับจากสลับซับเปลี่ยนกันไปนำเนาะอ่าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาเบิ่ง
นี่คือกองเชียร์เนี่ยเต็มอยู่พี่น้องพุ่นนะ
กีฬาแข่งขัน อ่าเรือ
ส่วนมากเป็นเด็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อส่วนมากเด็กหน่อยหลายคัก
เนาะ ประจำปีสองพันยี่สิบสี่นี้เพื่อให้เป็นการเป็นที่บนสื่อเนาะ ระหว่างสองภาคทางเนาะระหว่างมาภาคฝั่งบางไทรและก็ทางภาคฝั่งทางอ่าทางผาใหญ่เนาะโอ้แนมไปกับคือสี นาเลยเนาะที่ว่านาหูนาตาแล้ว
ทางนี้เป็นผาใหญ่เด้อพี่น้องพากันแข่งกันแข่งแข่งอยู่นี่แหละพูน
เนาะที่ว่าตอนนี้ก็ได้เนาะ อาลองเทียบที่ลูกสายโทน
ผู้นาคนพี่น้องเบิ่งเอาผู้นาคนแม่นเบิดเต็มใจเต็มไปเบิดฮอดพี่น้องโอ้
เนาะ สำหรับลูกสายโทนนี่แมนอยู่รองน้ำสีแดงเนาะ
เดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ
สำหรับเทพศักดิ์สิทธิ์นี่แมนอยู่รองน้ำสีฟ้าเนาะ
โอ้ คนเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ยังมีอีกฟากนะพี่น้องฟากนะเพิ่นสิขายของหลายพี่น้อง
ที่ว่าเอานำเรือขึ้นไปเด้อเนาะ
ขายเครื่องของเล่นของหยังพี่น้องของฝากแบบนี้หลายพี่น้องทางพุ่นก็หลาย
ถ้าหากทีมเรือ อ่าในขณะนี้ทาง อ่า
แต่แม่ของดาบ่มีรถไปเด้อพี่น้องเด้อ
คณะกรรมการประชาสัมพันธ์นี่เนาะได้ประกาศขอเชิญเนาะทีมเรือลูกชายโทนและเทพศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ว่าทางแซ่บเก่าเพิ่นเนาะ
บ่ได้ย่างไปฮอดพุ่น แม่ของดาก็สิถ่ายให้เบิ่งแถมเป็น สวนๆไปพี่น้อง
ขึ้นไป จับทุนไปเนาะ
โอ้เจมวยก็มาเด้
จับทุน สู้
โอ้พี่น้อง
สู้ทุนปล่อยเนาะ
อยู่ฝากคุณพี่น้องฝากคุณนะเพิ่นจะมีดนตรีเด้อพี่น้องตอนเย็นเนี่ยเพิ่นจะมีดนตรี
ระหว่างสายซีกับสายซีที่เราพบกันเนาะ
คือ เพิ่นกำลังขึ้น
อ่า
ขึ้นเขาเรียกเขาเรียกหยังพี่น้องเขาว่าคำเป็นประเทศไทยเพิ่นก็ดึงขึ้นห้างว่าพี่น้องแม่ของดาก็เอิ้นบ่ถูก เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นนั่นน่ะนะพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสแม่ของดาสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า เรือสิบสองสีพาย
ตอนนี้เพิ่นกำลังประกอบโครงสร้างของดนตรีพี่น้องเป็นดนตรีเป็นพวกเบียร์สดเบียร์หยังนะพี่น้อง แต่เวลาเขาสิเข้าไปเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอัน
ปล่อย
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอันเพิ่นสิอัน เฮ็ดเป็นเป็นรั้วแม่นะพี่น้องเป็นรั้วไม้จังซี่นะพี่น้องเป็นรั้วไม้หรือรั้วตะข่ายแบบนี้ แต่เพิ่นสิเอาเบียร์เอาหยังลงมาขายเองนะพี่น้อง นะเวลารายได้ทั้งหมดเพิ่นก็สิเอาเข้าวัดเพิ่นจะให้เข้าวัดสมมุติว่าเพิ่นได้ได้จักอ่าถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านเมืองเมืองเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะจักห้าหมื่นหรือหกหมื่นเพิ่นก็สิแบ่งให้ทางวัด ของบ้านแม่น้องดาครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะพี่น้องคือครึ่งต่อครึ่งประมาณนี้นะพี่น้องเนี่ย นี่ นี่บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ว่าจะได้เนาะคณะกรรมการ
นี่บรรยากาศพี่น้องกำลังเริ่มเริ่มแข่งกันพี่น้อง
นำเรือนะ นำนำมาโลกคณะเรือเทพศักดิ์สิทธิ์
อันนี้แม่น้องดาจะให้เบิ่งส่วนหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ
เออเป็นมาบอ
โอ้
และก็ลูกชายโทน ตอนนี้คณะกรรมการ
ส่วนมากมันจะเด็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
จุดปล่อยผลล่อทาอยู่
เด็กหน่อยหลายคักเด็กหน่อยนี่ <laughs> ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามีลูกน้อยพี่น้องส่วนมากนะเพราะว่าพ่อแม่เขาเจ้าที่บ้านแม่น้องดาที่ที่นิยมไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเด้อจ้ะเด้อ
เจ้าสำหรับเที่ยวต่อไปได้ที่วุฒิ
แล้วก็ปล่อยได้ลูกได้หยังก็มาทิมให้เอามาไว้ว่ามันแม่นทิมพี่น้อง
ผีพาย พบกับสาวน้อย
เอามาให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วก็เพิ่นก็พากันไปหาเงินประมาณนี้พี่น้อง
เทียบไปเด้อ ผีพายเด้อ
ส่วนมากบ้านแม่น้องดาจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องผู้เฒ่าสิมีลูกน้อย
เที่ยวที่หก ของการบ้านน้องลำชันพบกับ
เออนี่บรรยากาศพี่น้องแบบนี้เลย
สาวน้อยแค้นครับ
คนก็มากหน้าหลายตาพี่น้องมันบ่แม่นแต่มีแต่หมู่บ้านแม่น้องณดาเด้อพี่น้อง มันก็มีหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านเพิ่นมาร่วมงานนำ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสวงเรือได้เพิ่นก็ได้แข่งเรือประมาณ ห้าหกรอบแล้วพี่น้อง แล้วต่อไปจะเป็น เป็นฝ่ายผู้หญิงพี่น้องฝ่ายผู้หญิงนี่ห้าคนกับสิบสองคนพี่น้องก็ท่าเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ประมาณนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศคนก็โอ้พี่น้องผู้อยู่ฝั่งแห่งหลายพี่น้องมีแต่วัยรุ่นอยู่ฝั่งคุณนะ อยู่ฝั่งเป็นวัยรุ่นเด้อพี่น้องทางพุ่นนะโอ้กำลังเต้นเต้นเต้น บรรยากาศเป็นไงพี่น้อง
เพื่อลูกชายทนกับเทศศักดิ์สิทธิ์เด้อนำเพื่อไปอยู่จุดไฟเด้ออายุก็เป็นยังไงบ้างนี่ได้
ส่วนมากไอ้บอกเพลงหน่อยส่วนมากไม่เห็นบอกเพลงหน่อยเด็กพี่น้องเด็กหน่อยหลายหลาย <laughs>
เจ้า ลูกชายทนกับเทพศักดิ์สิทธิ์เด้อ อ่า นำเมืองไปอยู่จุดไฟเด้อ
พี่น้องเด็กหน่อยหลายหลายพี่น้องเด็กหน่อย อากาศมันหนาวนะพี่น้องเด้อจนได้ใส่เสื้อกันหนาวกันเกือบทุกคนเลยพี่น้อง อากาศลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นะ
เจ้า
เบิ่งพี่น้องลม
เจ้าที่ว่าจับเวลาเด้อ
อ่าคน
เพิ่นแจ้งมาว่าสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าถือว่าบ่ได้
พี่น้องเบิ่งลมพุ่นน่ะลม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 มาเรียรอพี่น้องเอ้ย
เจ้า บ้านบ้านกับสาวน้อยทั้ง